สวัสดีครับผม ตั้มลูกเขยม่วง30นะครับผม กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องทั้งสปป.ลาวเนี่ยเด้อครับผมมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งหิมะกันนะครับผม
นี่นะครับผม ถนนในหมู่บ้านก็เป็นน้ำแข็งอยู่นะครับ แต่ถนนทางหลวงเป็นน้ำนะครับ สาเหตุที่มันเป็นน้ำแล้วมันนั่นบ่เป็นอันน้ำแข็งเป็นหิมะนะครับ หลังจากที่หิมะตกหรือหนึ่งมื้อก่อนหิมะสิตก เพิ่นนั่นสิเอาเกลือมาโรยนะครับ มันสิมีรถมาหว่านเกลืออยู่ คือจั่งหว่านข้าวบ้านเรานะครับ พุ่งออกจากทางหลังรถนะครับ พอพุ่งออกแล้ว มันก็น่าสิเป็นเกลือความเค็มเฮ็ดให้ปฏิกิริยาของน้ำแข็งนะครับ อันบ่สามารถเกาะตัวได้นะครับ นี่นะครับ เบิ่งเอา ถนนหนทางบ้านเขาซึ่งเวลาหิมะตกมันก็เลยแบบว่าบ่เกาะเป็นน้ำแข็งนะครับ นี่ครับผม พาพี่พาน้องข้ามมาแล้ว ข้ามหนทางมาแล้วครับผม โอ้ย ฝั่งนี้ยังหนาครับนี่หิมะ นี่ครับผม มาฮอดต้นคริสต์มาสแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้หิมะปกขาวโพลนไปเบิดเลยนะฮะ นี่จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งกัน นี่เห็นบ่รอบๆทางนี้ยังบ่ทันมีหมามีแมวมาแล่นเลยครับ โอ้ย งามงามงามแฮ่งสายๆจักหน่อยแฮ่งสิไอ้นี่ครับ ตอนนี้มันก็ยังมืดอยู่7 โมงกว่าก็ยังบ่แจ้งปานใดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องย่างอ้อมๆรอบเมืองเลยครับ ผมจะพาย่างไปเบิ่งแน่พอมาฮอดเขาดับไฟซ้ำโอ้ยขี้ร้ายแท้เนาะ <laughs> ได้เห็นคราวเดียวต้นคริสต์มาสก่อยนี่แหละครับ ว้าว อันนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับผมฝั่งนั้น
นี่นะครับผม ผมจะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่หิมะที่มันนั่นเกาะอยู่เทิงอันต้นไม้นะครับ เนี่ยครับ เบิ่งใกล้ๆเบิ่งเทื่อหนึ่งมันก็คือเกล็ดกากเพชรนี่นะครับ ใสๆยิงวับอยู่นี่เห็นบ่หมู่เจ้าเห็นบ่ครับ นี่แล้วก็จะเป็นวิวรอบๆนะครับ สวยงามครับผม
รอบนี้ตกลงมาแรงครับ ตกหนักครับหิมะ เนี่ยฮะ มองไปวิวรอบๆ แล้วก็จะมีชาวบ้าน ก็มารอรถเมล์ แต่ว่าบ้านนี้เขาออกเดินทางไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแต่เช้านะครับ ครับผม หลังจากนี้ก็จัดเป็นภาพนิ่งไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม นี่แหละครับ ภาพนิ่ง นี่ภาพนี้ยังงามครับผม นี่เบิ่งต่อครับผม อันนี้ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นวิวยอดไม้หิมะนะครับ นี่ครับผม สวยครับผม อยากนำเสนอให้พี่ให้น้องได้เห็นกันนะครับ ภาพนิ่งก็มีนะครับ ก็เบิ่งนำกัน ไปต่อเลยนะฮะ นี่ภาพนี้ก็แฮ่งงามครับผม มีต้นไม้ต้นสนพร้อม ไปต่อครับ
นี่ครับผมวิวสวยๆครับผม หิมะตอนเช้าๆนะครับ กับดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะครับ วิวยังสวยเลยครับผม ผู้ใดบ่เบิ่งช็อตนี้ถือว่าพลาดนะครับผม วิวแบบสวยครับผม นี่ผมจะพาเบิ่งรอบๆนี่ฮะสวนสาธารณะ เมื่อกี้ผมเข้ามาแล้วต้นคริสต์มาสเพิ่นปิดไฟพอดีนะครับ พาพี่พาน้องย่างเบิ่งเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆเข้ามาเบิ่งใกล้ๆซูมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับผม ก็เหมือนกับน้ำแข็งใสบ้านเราล่ะ แต่กินบ่ได้นะครับ กินได้อยู่แต่ว่ามีพวกสารเคมีหลายนะครับ ถ้าผู้ใดสิกินอีหลีเขาแนะนำให้ต้มนะครับ
ครับผม หลังจากที่ถ่ายหิมะได้จักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะพาพี่พาน้องย่างเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สิพาเข้าไปในหมู่บ้านที่เขาวาดกำแพงนะครับ วิวก็สิงามกว่านี้อยู่ผมว่า อันนี้ก็เบิ่งส่ำพางไปก่อนครับผม ก็วิวงามครับผม พาพี่พาน้องมาเบิ่งกัน หวังว่าสิถูกอกถูกใจพี่น้องชาวไทย แล้วก็พี่น้องสปป.ลาวของเรานะครับ สบายดีพี่น้องชาวลาวนำนะครับผม อันนี้ก็ซ้ายมือของผมนี่ก็จะเป็นดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นครับผม งามครับผม เห็นแล้วก็โอ้มีความสุข ให้เบิ่งรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกไฟแดงนะครับผม ก่อนที่สิพาพี่พาน้องเข้าไปในหมู่บ้านกำแพงสวยงามนะครับผม นี่ก็สิถ่ายให้เบิ่งรอบๆก่อนนะครับ ว้าว บรรยากาศครับผม ได้บรรยากาศขนาด นี่เบิ่งกันนะครับผม ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปกันต่อ นี่ก็พอข้ามมาแล้ว ก็สิเป็นประมาณนี้ครับผมในหมู่บ้าน นี่เจ้าเหลียวเบิ่งรถคันนี้ หิมะเกาะเต็มเลยนะครับ <laughs> ขาวออกโลกคักกว่าขี้เถ้า ไปกันต่อครับผม สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง หม้องนี้ก็มีฮอยคนกวาดนะครับ ฮอยกวาดหิมะไปแล้ว คันบ่กวาดนี่ ถ้ามันสวยมาหรือสายมานี่ครับ มันสิเกาะเป็นน้ำแข็ง คือคนกับรถบ่สามารถย่างได้หรือเที่ยวทางได้นะครับ มื่นครับผม เขาก็ถึงได้มากวาดกันนะครับ นี่ครับผม ไปกันต่อเลยครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิวรอบๆหมู่บ้านวาดกำแพงนะครับ คือตอนนี้มือผมเริ่มสิบ่ไหวแล้วนะครับผม บ่ได้ใส่ถุงมือไป เย็นครับผม เย็นมือ โทรศัพท์ก็เย็นครับผม แบตเตอรี่ก็ลดลงมานะครับ นี่ผมจะถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน นี่ครับผม ไปกันต่อครับผม เริ่มเลยนะครับผม ขวามือนี่ ค่อยๆเบิ่งนะฮะ ป๊าด ที่โถ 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 คืองามแท้ วิวหม้องนี้งามคัก ครับผม คักกว่าเมืองในนิยายอีก นี่ นี่นะครับผม ขาวโพลนไปเบิดเลยนะครับ แล้วก็วิวบรรยากาศ ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะครับ ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่ง ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับผม นี่ครับ ต้นไม้ ใบหญ้าอิหยังก็เกาะกันเต็มไปด้วยหิมะนะครับ ว้าว ผมเบิ่งผมก็ดีใจแทนพี่แทนน้องนะครับผมที่ได้เข้ามาเบิ่ง ผมจะถ่ายให้เบิ่งครับผม การใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม นี่ รถก็เพิ่งสิแล่นผ่านไปนะครับผม จะถ่ายให้เบิ่งชัดๆกันเลยนะครับผม อันนี้ก็ออกจากหมู่บ้านวาดกำแพงมาแล้วนะครับ ถือว่าบ่ผิดพลาดอิหยังนะฮะ เห็นบ่ครับ ขาวโพลนไปเบิดเลย เทิงรถเทิงอิหยังหน้าหมู่บ้านของคน ต้นไม้ ใบหญ้าอิหยังก็เป็นหิมะกันเบิดเลยนะครับ นี่ ผมถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่รถสายๆมาแหน่ คันบ่มีแดดบ่มีหยังนะครับ รถตรงกระจกรถอิหยัง มันสิเกาะเป็นน้ำแข็งเบิดเลยเด้อครับ นอกจากว่าเจ้าของรถเข้ามาปัดออกนะฮะ ไปกันต่อครับผม พาพี่พาน้องไปเบิ่ง มีคนถามเข้ามาว่าหิมะมันเป็นแบบใดว่าซะ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่มันเป็นผงนะครับผม เป็นผงของน้ำแข็งนะครับ เย็นครับผม เนี่ยฮะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งชัดๆกันนะครับ นี่ครับผม วิวสวยครับผม งามครับผม แจ่มครับผม มุมนี้งามครับ วิวมุมนี้ ไปกันต่อครับผม มาฮอดจุดนี้ มือผมเย็นแล้วครับ เริ่มสิบ่มีความรู้สึก เย็นจนแบบชามือครับผม ปวด ปวดพร้อมตอนนี้ เหมือนกับมือสิขาด แต่ผมก็อดทนเอาครับผม เพื่อ FC แฟนคลับ เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ สิพามาเบิ่งกัน ไปกันต่อนะครับ นี่ครับผม วิวทิวทัศน์ของประเทศเกาหลีส่วนมากก็สิเป็นแบบเชิงภูเขานะครับ บ้านช่องเขาอยู่เทิงเขา เพราะว่าเกาหลีใต้นี่ภูเขาหลายนะครับ เนี่ยนะครับผม พอมาฮอดรถคันนี้ก็สวยครับผม แต่มือผมเย็น นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวผมสิหันให้ไปเบิ่งทางซ้าย ซ้ายมือนี่ก็ ว้าว งามครับผม ซูมให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้งสามมุมเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมุมทางขวามือนะครับผม ป๊าบเข้าให้ นี่ครับ เฮือนลานบ้านช่อง รถราเขาจอดกันนะครับ สวยครับผม วิวงามครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันต่อนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับผม ป๊าด รถคันนี้แหม หิมะมาเกาะเต็มคักแน่แท้ พุ้นอะ คันนี้ก็คือกัน <laughs> คันเจ้าของบ่มาปัดออกนี่ สวยมาอีกจักหน่อยนี่ คันบ่มีแดดเป็นน้ำแข็งเลยเด้อครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นผงอยู่ ก็ยังไคอยู่ ไปครับผม พาพี่พาน้องไปเบิ่ง นี่นะครับผม หม่องนี้ก็รถที่จอดอยู่หน้าหอพัก นี่ผมสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ป๊าด <laughs> ตก คือตกแฮงคักแถวหนาเตอะเลยนี่ รถ 10 กว่าคันที่จอดอยู่นี่ ครับผม มาถึงจุดนี้แล้วก็สิกราบลาพี่ลาน้องนะครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม กดแชร์ให้นำแฮ่งดีนะครับผม ตั้มช่องลูกเขยม่วง 30 สิได้เฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง กราบสวัสดีครับ